สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยมีรถ เอส ยู วี อเนกประสงค์ที่บอกได้เลยว่าเป็นรถยอดนิยมนะคะ แล้วก็ติดใจใครหลาย ๆ คนมาก ๆ เลยสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda CR-V ค่ะ เป็นตัว อี เอส ค่ะ เครื่อง สองพันสี่ เกียร์ออโต้ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel นะคะ ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็คันนี้ใช้งานน้อยมาก ๆ เลยค่ะ วิ่งปีหนึ่งไม่ถึงหมื่นกิโล เพราะว่าตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายนอกและภายในของ CR-V คันนี้กันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะดูสวยหรูบึกบึนนะคะ ตามสไตล์ของ CR-V เลยค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้าและไฟ Daytime Running Light ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็ในตัว อี เอส เนี่ยเขาให้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าจะเป็นสีเงินโครเมียมตัดกับสีดำเงาค่ะ ตัวล้อของเขานะคะจะเป็นล้อแม็กอัลลอยค่ะ เป็นสี two-tone นะคะ ขนาด สิบหก นิ้ว แล้วก็มาพร้อมกับดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลยค่ะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยค่ะ และก็ในรุ่น CR-V นะคะ เขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือตัวโครเมียมที่ถูกตกแต่งมาตามคิ้วต่างๆนะคะสำหรับเจ้า CR-V ตัว อี เอส คันนี้นะคะ เขาให้ในส่วนของกล้องมองหลังมาให้นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะที่มีมาให้ถึง สี่ ตำแหน่งเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะเป็น โฟร์ wheel ที่ทำงานแบบ Auto Full Time เลยนะคะ และในส่วนของฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายของเขาจะเป็นสวิตช์ไฟฟ้าค่ะ ในส่วนของโช้คฝาท้ายนะคะ เขาให้มาจะดูค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ เพราะว่าตัวความแข็งแรงของตัวโช้คฝาท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ามันสามารถรับน้ำหนักฝาท้ายได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างค่ะ เพราะว่าตัวเบาะที่นั่งของผู้โดยสารแถวที่สองเนี่ยสามารถพับไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ที่มีมาให้เดิมก็โอเค ค่อนข้างที่จะกว้างเลย พอเปิดแผ่นตรงนี้ขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นในส่วนของล้ออะไหล่นะคะ แล้วก็แม่แรงที่จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ข้อดีของ CR-V ที่เขาใส่ใจให้เรานะคะ เพราะว่าสำหรับ CR-V อย่างที่พลอยเห็นนะคะ เขาจะมีตัวผ้าบุตรงนี้มาให้นะคะ ที่อยู่ในซุ้มล้ออะไหล่ผ้าบุตัวนี้มันจะช่วยซับเสียงค่ะ เวลาคุณขับรถทางไกล หรือว่าขับรถขึ้นเขาลงเขา แล้วมันมีเสียงกระแทกที่ดังมากๆนะคะ มันก็สามารถจะทำให้ตัวแผ่นผ้านี้ช่วยซับเสียงให้คุณได้อย่างดีเลยค่ะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ เขามีตัวป้องกันแรงหนีบไปด้วยค่ะ เหมือนเวลาเนี้ยอ่ะพอเรายืนขวางประตูอยู่นะคะ มันก็สามารถทำให้ตัวประตูเนี่ยล็อกไว้ได้แล้วก็เด้งกลับอัตโนมัติให้เราเลยค่ะ แผงประตูด้านบนนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นลายไม้ที่บ่งบอกความเป็น signature ของ Honda CR-V ค่ะ ถัดลงมาจะตกแต่งด้วยตัวโครเมียมสีเงินตรงนี้ มือเปิดประตูเป็นสีเงินโครเมียมนะคะ แล้วก็ถัดลงมาตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของสวิตช์ปรับพับกระจกมองข้างที่เป็นแบบปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ สวิตช์ล็อกและปลดล็อกประตูค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ CR-V เขาให้กระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บานมาเลยเป็นแบบออโต้ด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะจะเป็นบุนุ่มนะคะ เป็นหนังบุนุ่มให้ความรู้สึกที่สบายในการขับขี่ด้วยค่ะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ที่พิเศษมาก็คือ Honda CR-V ค่ะ เขาให้สวิตช์ปรับเบาะที่เป็นแบบไฟฟ้านะคะ สามารถปรับตำแหน่งองศาได้เลยนะคะ ทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างด้วยค่ะ แต่ในส่วนของผู้ขับขี่นะคะ ก็จะพิเศษตรงนี้มาอีก ก็คือตัวหนุนหลังค่ะ เวลาเราขับรถทางไกลเราสามารถปรับตามความต้องการได้เลยนะคะ เพื่อให้ขับขี่ได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับ Honda CR-V โฉมนี้นะคะ บอกได้เลยว่าภายในดูหรูหรามากเลยค่ะ เพราะว่ามีการปรับแต่งดีไซน์ไปนิดนึงแต่ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็เพิ่มในส่วนของความหรูหราเพิ่มเข้ามาค่ะ อย่างของตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีดำ piano black ตกแต่งด้วยตัวลายไม้ที่เป็น signature แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ CR-V เลยค่ะในส่วนของหน้าจอตรงกลางนะคะ เป็นหน้าจอแบบ touch screen ค่ะ สามารถเลื่อนปรับตามความต้องการของคุณได้เลย แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ มีในส่วนของแผนที่นำทางมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็คุณสามารถเชื่อมโทรศัพท์ รับสายวางสายคุยโทรศัพท์เชื่อมบลูทูธได้เลยนะคะ ถัดลงมาจะเป็นในส่วนของตัวแอร์ค่ะ ตัวแอร์ก็ปรับแล้วก็ใช้งานได้ง่ายค่ะ เพราะว่าผ่านการใช้งานแบบตัวปุ่มนะคะ ซึ่งสามารถปรับอุณหภูมิความเย็นนะคะ แบ่งสองฝั่งได้เลยทั้งซ้ายและขวาค่ะ เกียร์ของรุ่นนี้นะคะ ถูกปรับแต่งจากโฉมเดิมนะคะ ก็คือตัวเกียร์เนี่ยจะถูกยกมาอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แต่ยังคงคอนเซ็ปต์เป็นเกียร์แบบตรงนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Econ ค่ะ แล้วก็สวิตช์เบรกมือที่เป็นแบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวเบรกโฮด้วยค่ะ ในส่วนของรุ่น อี เอส นะคะ แม้จะไม่ได้ตัวที่ชาร์จ wireless มานะคะ แต่ว่าเขาเพิ่มในส่วนของช่องวางของมาให้นะคะ ตรงนี้สามารถเก็บของได้ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น power outlet ขนาด สิบสอง โวลต์มาให้ หนึ่ง ตำแหน่งค่ะ ถัดมาเป็นช่องวางแก้วน้ำสองช่อง แล้วก็ดีไซน์ตรงนี้เขาค่อนข้างที่จะมีลูกเล่นมากๆเลย เพราะว่าตรงนี้นะคะเราสามารถเลื่อนสไลด์ปรับได้ตามการใช้งานของเรา ถ้าเราแบบอยากจะเปิด หรือว่าอยากจะแบบเก็บของเพิ่มเติม เราก็สามารถเลือกได้ แล้วก็สามารถถอดออกได้ด้วยค่ะ ในส่วนของช่องเก็บของตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่องสำหรับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ตำแหน่งค่ะ ยู เอส บี สอง ตำแหน่ง แล้วก็ Power Outlet หนึ่ง ตำแหน่งด้วยค่ะ แล้วก็ใน Honda CR-V คันนี้นะคะ เขามีที่วางแขนมาให้แบบนี้ทำให้เราขับขี่แล้วรู้สึกสบายค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function นะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นในส่วนของ Cruise Control การช่วยขับทางไกลนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันการสั่งการด้วยเสียงนะคะ รับสายวางสายคุยโทรศัพท์นะคะ หรือแม้กระทั่งตัวปรับโหมดของหน้าจอ ที เอฟ ที ตรงนี้ก็สามารถเซตปรับตรงนี้ได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งข้อดีนะคะของตัว Honda CR-V คันนี้เมื่อเราตีไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะคะ ก็จะขึ้นในส่วนของภาพด้านซ้ายนะคะ เพราะว่าตัว Honda เขาให้ในส่วนของ Honda Lane Watch มานะคะ หรือถ้าเกิดเราไม่ตีไฟเลี้ยวแต่เราต้องการดูด้านซ้าย เราสามารถกดสวิตช์ที่ตรงก้านไฟเลี้ยวนี้ได้เลยค่ะ ที่นั่งของผู้โดยสารแถวหลังนะคะ บอกได้เลยว่านั่งแล้วสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าช่องขานะคะคือเหลือเยอะมาก แล้วก็ศีรษะเนี่ยก็คือเหลือเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว Honda CR-V เนี่ยคงคอนเซปต์เดิมมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของการนั่งสบายขับขี่สบายนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างในรุ่นนี้ที่เขาให้เพิ่มเติมมาก็คือช่องลมแอร์ค่ะ ก็แถวหลังนะคะ สบายไม่ต้องรอแอร์จากด้านหน้านะ แถวหลังก็คือมีแอร์ให้นะคะ พร้อมกับตัวช่อง ยู เอส บี มาให้ถึงสองตำแหน่งเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของพนักพิงนะคะ พนักพิงเขาเนี่ยจะมีที่วางแขนมาให้ และในที่วางแขนเนี่ยก็ยังมีที่วางแก้วน้ำให้อีกด้วยค่ะ แล้วก็ที่พิเศษมานะคะก็คือที่แผงประตูของเขานะคะ ก็มีช่องวางแก้วน้ำมาให้เพิ่มเติมด้วยค่ะ ตัวเบาะนะคะเขารองรับคาร์ซีทที่เป็นแบบ ไอโซฟิก ค่ะ ในส่วนของพนักพิงของผู้โดยสารแถวหลังนะคะ เราสามารถ พับแบบ สี่สิบ แล้วก็ หกสิบ ก็คือฝั่งหนึ่งหกสิบ ฝั่งหนึ่งสี่สิบ ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของพนักพิงนะคะ ถ้าเราปรับพนักพิงแบบปกติก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรายกขึ้นมาดึงเบาะมาด้านหน้าแล้ว ดันไปข้างหลังนี้ ตัวพนักพิงอะค่ะจะทำให้รู้สึกเอนได้มากขึ้นอีกนิดนึงทำให้นั่งสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ การพับพนักพิงของผู้โดยสารแถวหลังนะคะ สามารถพับได้สองแบบค่ะ ก็คือพับจากพนักพิงตรงนี้นะคะ ตัวสลักตรงนี้ก็ได้ หรือง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเราอยู่หลังรถเราสามารถง้างสลักตรงนี้นะคะ แล้วตัวเบาะพนักพิงของเราก็จะปรับไปด้านหน้าให้อย่างอัตโนมัติเลยค่ะ หากใครกำลังมองหา เอส ยู วี อเนกประสงค์นะคะพลอยขอแนะนำคันนี้ไว้พิจารณานะคะ เพราะว่าถ้าคุณได้คันนี้ไปบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารถปี สองพันสิบเก้า ใช้งานก็ตกปีละไม่ถึงหมื่นกิโล เพราะฉะนั้นได้ไปก็คุ้มจริงๆ แล้วยิ่งคุ้มไปกว่านั้นก็คือคันนี้ถ้าเป็นป้ายแดงจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่ณวันนี้ เอพลัส Auto เราขายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาท เท่ากับว่าคันนี้นะคะ คุณประหยัดเงินไปได้ถึง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็คันนี้ที่คุ้มไปกว่านะคะ ก็คือถ้าคุณประวัติเครดิตดีรายได้คุณพอฟรีดาวน์ได้เลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถสวยพร้อมใช้ไม่บานปลายนะคะ แวะมาที่ เอพลัส Auto ของเรานะ ที่ เอพลัส Auto ของเรามีรถให้คุณเลือกสรรมากกว่า ร้อย คันค่ะ แล้วก็ทางทีมขายของเราพร้อม support คุณในทุกๆเรื่องเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพลอยและทีมงาน เอพลัส Auto นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ